หมดที่สิบหมงค,คุณจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิติมหาผู้นาปริมิตาปุญญาทิการัสสะสัพพันตรายนิวาระนัสามัาตถัตสสะคาวโตอรหะโตสมาสัมพุทธัสสะทวัติงสะมมหะปุริสารคานานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาณะอัทุตระ สตมงขรานุภาเวนะฉัพพันนรังศียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัศปาริมิตานุภาเวนะทัศอุปารมิตานุภาเวนะทัศปารมัตถปารมิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราศีติสหัสสะธรรมะขันทานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะ อัธังคิกะมัคคานุภาเวนะอัธสะธธามาปฏิยานุภาเวนะฉลพิญญานุภาเวนะจะตุสัจญานุภาเวนะทัศภะรยานุภาเวนะสัพพัญยุตยานุภาเวาานะเ,นตานานเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาตยสระน,นานุภาเวนะตุยหังสัพพโรขโสกุปตทวทุกขโทมะนสุปายาสาวิณสันตุ สพะอันตรายยาปีวินาศสันตุสพะสังตปปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัตสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสพะทาอากาสัพปะตวะนภูมิคังคามหาสมุทธาอรักขกาเทวตาสทาตุมเถอนุรักขันตุพระวตุสัพมังคารังละันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเตพระวตุสัพมังคารังละันตุสัพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตพระวัตุสะพมังคารังรักันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตนักขตยักขภูตานังปะปะขหะนิวารณาบริตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัทเวนักขตยักขภูตานังปะปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัทเว นักขัตายกขับภูตานังปาปะคาหานิวารณาปริตสารุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเทเวหมดที่16พัทเทกรตคาถาอตีตังนานวาขมยะนับปฏิกังเขอนขาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตัมปะีนันตังอปัตัญจะอนะาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุภารุเฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเอืองให้ปลุกปลงเถิด อาชีวกิจจะมาตับปัง,ปงกูชัญญามรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความปัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริม,มาตาปิงอโหตตมตันทิตังตังเวพเทกรตโตติสันโตอาจิคเตมุมติ ขมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการเช่นี้แหลหบทที่17ออาพินหปัจ,จเวคคณปาทะชะลาธรรมโมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรรมโมมหิพยาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณันางอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมันนาเปหินานาภาววินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้รับได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมสักะสะโกมหิกัรรมทายาทกรรมยนิกรมกรม,รมพันทุกรรมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกรณญานาวาปะปกังวาตสายาทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหฮหิอภินหังปัจเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถิด